กราบลาอุปสมบทนะครับ วัดโพธารามนะครับผม อดีตที่ผ่าน ถ้า อดีตที่ผ่านมานะครับ ผมได้เคยกระทำการ ครับวันนี้ก็มากราบลาอุปสมบทนะครับ ในวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ วัดโพธารามนะครับ บ้านเกิดของผม ก็ ถ้าในอดีตที่ผ่านมานะครับ ผมได้เคย การล่วงเกินนะครับ คน ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกายทางวาจาหรือว่าทางใจนะครับ ผมขอกราบอโหสิกรรมด้วยนะครับ เชิญร่วมบุญนะครับในวันที่ 10 ธันวานะครับ ร่วมงานบวชของผมนะ เป็นวันดีๆ วันที่ ใครที่ ไม่มี ลูก ไม่มี หลานผู้ชายก็ จะได้ร่วมกันเกาะชายผ้าเหลืองนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ รักผมเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ เหมือนพี่ เหมือนน้อง แล้วก็ วันนี้ก็ทำหน้าที่ ในสิ่งที่อยากทำมานานนะครับ หน้าที่ของการ เป็นลูกผู้ชายเต็มตัวครับ อยากจะบวชให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็น พระราชกุศลให้กับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ จะตั้งใจ ปฏิบัติธรรมนะครับนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ตลอด 15 วัน แล้วก็พยายาม อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้กับทุกคนด้วยนะครับผม
สา